อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ เอ่อขอความสันติสุขจงมีแด่ท่านนะครับ ก็เอ่อคลิปนี้นะฮะ ได้มีเพื่อนนะครับเพื่อนร่วมงานนะครับ เอ่อเขาก็มาถามผมนะครับว่า <coughs> เอ่อว่ามังอะลูก ลูกชายเนี่ยนะ ได้เป็นทหารทั้งสองคนแล้วนะ ผมก็บอกว่าเออเออใช่ มังช่วยช่วยอธิบายหน่อยว่า ขั้นตอนการเข้าไปสมัครเป็น นักเรียน จ่าทหารเรือหรือว่า นักเรียนในสิบทหารบกเป็นยังไงบ้าง ผมก็ ผมก็ชอบนะในเรื่องของการ การศึกษาของลูกๆนะ ผมก็ ถามเพื่อนว่า เอ่อลูกชายได้เกรดเท่าไหร่เกรดเฉลี่ยเท่าไหร่ แกแกก็บอกว่า เกรดเฉลี่ยก็ประมาณสองจุดกว่า ซึ่งซึ่งผมก็บอกว่าลูกนี่ชอบ ทหาร ทหาร ไหนบ้างอย่างเช่น ทหารอากาศทหารบก ทหารเรือแบบนี้ แกก็บอกว่ายังยังไม่รู้เลย แต่เขาเนี่ยไปเล่าให้ลูกฟัง แล้วก็ลูกก็ก็มีความสนใจในในด้าน การทหารนะครับ ทีนี้ ผมก็ให้ ให้ความให้ให้ความคิดอะนะคืออยาก อยากให้แชร์แชร์ความรู้สึกด้วยหรือว่าแชร์ความรู้นะฮะ จากการที่ผมได้ได้เจอ การอะไรนะการปฏิบัติจริงนะครับกับกับลูกผมนะฮะ คือตอนนี้ผมยัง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 ไม่ละไม่อยากไม่อยากเล่า ของลูกชายคนที่หนึ่งนะครับเราคุยสบายๆนะ ลูกชายคนที่หนึ่งเพราะว่าลูกชายผมคนที่หนึ่งนั้น แกเรียนเก่งนะครับก็แกก็สมัคร สอบเขาเป็นนักเรียน ชุมพลทหารเรือนะครับ ก็สอบได้นะครับ แต่ที่ผมจะพูดเนี่ย เป็นลูกชายคนที่สองนะฮะ ซึ่งลูกชายคนที่สองเนี่ยฮะ คือเอาง่ายๆคือ อืมเขาแบบเรียนไม่ค่อยเก่งเรียนไม่ค่อยเก่ง แต่มีความมุ่งมั่นนะ มีความอุตสาหะมีความขยัน อาจจะเป็นพี่อาจจะเป็นไอดอลก็คือพี่ชายแก แต่แต่แกนั้นคือถ้า ด้านการศึกษา ด้านทฤษฎีนี่คือคือไม่ผ่าน เพราะว่าเขา เขาไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่แต่แกเก่งวิชาหนึ่งคือวิชาอังกฤษนะเก่งวิชาอังกฤษ แต่ทีนี้ วันนั้นผมได้คุยกับลูกชายผมนะฮะ ซึ่งตอนนั้นผมก็เครียดมาก เพราะว่าแกจบ จบมสาม ที่โรงเรียนเบญจมะนะฮะราชุทิศปัตตานีครับ ทีนี้ผมก็ คิดว่าเออ ในเมื่อลูกแบบไม่อยาก เรียนต่ออย่างเงี้ยในระดับมสี่อย่างเงี้ยฮะแล้วผมจะทำยังไงกับแกดี ทีนี้ แกมีพี่ชายเป็นไอดอลแต่แกก็ ไม่สามารถที่จะ ตามพี่ชายได้เพราะว่า เนื่องจากการเรียนอาจจะ อาจจะตามพี่ชายแกไม่ทันนะครับ ทีนี้ผมก็คุยกับกับแกว่า ว่าลูกชายผมคนที่สองนี่ชื่อฮัสปุนานนะครับ เดี๋ยวว่านั้น ถ้าเราเราไม่เก่งทางทฤษฎี เราไปลุยดีกว่าเอาไหม นะครับ เราไปลุยดีกว่า ทีนี้ ลูกชายผมบอกว่า ลุยแบบไหนแกก็ไปศึกษาเองไงแกก็ไปศึกษาเอง ก็คือไปเจอนะครับไปเจออย่างหนึ่งก็คือ เอ่อเป็น หน่วยรบพิเศษนะครับ ของ พันจู่โจมรักษาพระองค์นะฮะที่ค่ายลพบุรีนะครับ ค่ายลพบุรีผมต้องขอบคุณนะครับทางค่ายลพบุรีมากนะครับ ที่ให้โอกาสลูกชายผม ครับที่ให้โอกาสกับลูกชายผมนะครับ ซึ่ง ลูกชายผมก็ เข้าไปไปเป็นทหารนะฮะเข้าไปเป็นทหาร เพราะว่าผมได้ศึกษาแนวทางว่าถ้าสมมุติ นะครับ เราเนี่ยเข้าได้ คือไปเป็นพันจู่โจมนี่เขาเรียกว่าภาษาอังกฤษว่า Ranger นะฮะ คือเราต้องสอบครับ จริงเป็นทหารอาสาก็จริงแต่เราต้องสอบที่เขาเรียกว่าพลอาสา นะครับ เราต้องสอบนะครับที่จะเขียนข้างหน้าหน้าทหารนะ ก่อนที่จะเข้ากองพันนะก็เรียกว่า Ranger ก็คือข้าคือผู้นำชื่อเขาเนี่ยก็โอ้ใช้ได้แล้วนะฮะ ทีนี้ ผมก็ พูดกับลูกชายว่าเออยังไงเราต้องสู้นะฮะถ้ายังไงก็ ก็ไปเป็นทหาร แต่ความคิดของลูกชายผมเนี่ยแกมีแกสมองดี แต่แกเรียนไม่ค่อยเก่งแต่สมองแกดี นะครับถ้าทางคอมพิวเตอร์อย่างเงี้ยโทรศัพท์อย่างเงี้ย อังกฤษเองแกเก่งนะ แกก็บอกว่า พ่อ เรียกผมอบีนะก็เรียกว่าอบี คือ ผมเนี่ยจะเข้าไปเรียนที่ตรงนั้นน่ะ แต่ทีนี้ ผมจะเรียนแค่ สองสาม ปีเอง แล้วก็ผมจะ สมัครกศนด้วย ในนั้นนะครับสมัครกศนให้ให้จนได้วุฒิมหก ผมก็จะสมัครเป็นนักเรียนในสิบ นะครับนี่คือช่องทางช่องทางแรกๆที่จะเข้าเป็นนักเรียนในสิบทหารบกนะครับ ทีนี้พอไปสอบนะฮะพอไปสอบ ผมนี่ไปส่งนะผมไปส่งแก นะฮะไปส่งเสร็จปุ๊บจริงๆกะว่าผมจะนอนตรงนั้นด้วย แต่ทางทหารเขาเขาไม่ให้เนี่ยตอนนั้นเป็นหน่วยรบพิเศษนะ ก็เลยณวันนั้นเนี่ยผมก็กลับบ้านนะฮะไปกับลูกชายคนเล็กนะครับ แล้วทีนี้ ผมก็กลับบ้านคอยลุ้นที่บ้านว่าเขาสอบได้หรือเปล่า ถ้าตกลงว่าเขาสอบได้นะครับ แต่หนักมากเห็นว่าหนักมากคือผมไม่อยากเล่าต้องเจอด้วยตัวเองนะฮะ คือแกก็อดทนนะวันนั้นที่ประกาศเนี่ย ผมจำไม่ได้ว่ามันมันสมัครสองร้อยกว่าร้อยกว่า แต่ลูกชายผมได้อันดับที่เจ็ดสิบสี่ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ นะฮะเออก่อนที่จะผมผมเตรียมเขียนใบสมัครนะฮะ ลูกชายผมตอนนั้นยังไม่ครบ สิบแปดปี นะครับ ผมผมต้องเซ็นต้องเซ็นว่า ในการฝึกฝึกฝนหรือ ในการสอบคัดเลือกถ้าลูกชายเกิดอุบัติเหตุนะครับบางประการทำให้ถึงแก่ชีวิตเนี่ย ผมเอาผิดทางค่ายไม่ได้ นะฮะแล้วว่าลูกชายผมอายุน้อยกว่าเพื่อน ทีนี้ผมก็เซ็น ก็ปรึกษากับลูกรู้ว่าโอเคไม่มีปัญหาพ่อ แกสู้อยู่แล้ว กับด้วย ร่างกายแกก็ใช้ได้เหมือนกันร่างกายสูงหนึ่งร้อยแปดสิบสองครับชายผมเนี่ยสูงหนึ่งร้อยแปดสิบสอง ทีนี้ นะครับเขาก็ไปสู้ด้วยพละกำลังของเขาเอง เราสมองเราสู้เขาไม่ได้เราต้องสู้ด้วยพละกำลังของเรานะตกลงก็สอบได้นะครับประกาศสอบได้ วันนั้นผมก็ไปมอบตัว ไปมอบตัวไปรายงานตัวเขาให้เสร็จสรรพเรียบร้อย ก็เป็นทหารแล้วก็เรียนกศนเนี่ยผมสมัครที่ปัตตานี นะครับเวลาเราเขาสอบเนี่ยเขาจะต้องลาที่ค่ายนะ ก็มาสอบที่ปัตตานีทีหนึ่งนะ ก็ตกลงวันนั้นก็ เรียนมาคือเป็นทหารได้สองปีนะครับจะไม่ผิด ทีนี้หลักสูตรกศนก็จบมหก พอดีพอจบมหกพอดีเนี่ย อีกอีกเอ่อประมาณเดือนสองเดือนเขาเปิดรับสมัครเลยครับ ว่าเขาใช้โควต้า ของพลตาสาเนี่ยฮะเพื่อที่จะไปเรียนเป็นโรงเรียน อะไรนะครับนักเรียนนายสิบทหารบก ซึ่งมันเข้ายากครับมันเข้ายากมากเลยนะฮะ คือถ้าเรา ไปในทางทฤษฎีนะ คือจบม หกนะนะครับใส่เกงขาสั้น เสื้อนักเรียนไปสอบผมว่ายาก ครับยากเด็กต้องเก่งจริงๆถึงจะเข้าได้ ครับเพราะว่ารุ่นลูกผมนี่สองหมื่นกว่าคนนะฮะ เขาต้องการแค่ไม่กี่คนเองนะครับเขาต้องการแค่ไม่กี่คนเองนะฮะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับประมาณ เกือบ สองพัน นะเกือบเกือบ สองพัน คนนะครับ ทีนี้นะครับทีนี้พอ สอบได้นะครับสอบได้ก็คือ ผมว่าลูกชายผมคนนี้เขามีความพยายามอุตสาหะมาก นะฮะผมก็อยากแนะนำนะฮะลูกลูกชายของ เอ่อ แสวะซูโมนี่อัตโปพักพวกที่ฟังอยู่ใน YouTube นะฮะ ก็ให้ เราให้สู้นะให้ลูกสู้ๆนะครับลูกที่เรียน ไม่ค่อยได้ในทฤษฎีนะฮะก็จะสู้ทางนี้นะฮะ ผมยินดีที่จะ ยินดีที่จะช่วยเหลือ นะครับผมยินดีที่จะช่วยเหลือทางด้าน ความคิดนะครับยินดีที่จะให้ความช่วยเหลือทางด้าน ความคิดว่าเพื่อนคนไหนที่สนใจนะครับก็จะมาทางนี้นะฮะ ตอนนี้ลูกผมจะจบแล้วครับเหลืออีกสี่เดือนก็บรรจุเป็นข้าราชการทหารนะครับข้าราชการทหารนะครับเขาจะอยู่ที่ไหนนั้นก็แล้วแต่เขานะอันนี้เขาภูมิใจในในตัวเขามากผมก็ภูมิใจกับลูกคนนี้นะครับ นะฮะก็รักลูกนะก็ทุกคนถ้าดูคลิปนี้ก็ นะครับอย่าลืมนะ โทรมาหาผมได้เสมอ นะครับ สวัสดีครับอัสสลามุอะลัยกุม